7 กฎของพลังงาน หน้าตาชีวิตของเราจะเป็นไปตามพลังงานชีวิตของตัวเรา แล้วกฎของพลังงานทั้ง 7 ข้อมีอะไรกันบ้าง ตามไปฟังกันค่ะ 1. ทุกสิ่งมีพลังงาน ทั้งความคิด อารมณ์ ความรู้สึก คำพูด และการกระทำ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นแหล่งก่อเกิดพลังงานในชีวิตของคนคนหนึ่งทั้งสิ้น 2. คุณส่งพลังงานแบบไหนออกไปสู่โลก คุณก็จะดึงดูดพลังงานที่อยู่ในระดับเดียวกันกลับเข้ามาสู่ตัวคุณ 3. พลังงานที่แตกต่างกันจะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ และจะถูกผลักออกจากกันในที่สุด 4. จงรักษาระดับพลังงานในตัวคุณให้สูงอยู่เสมอ เพราะทุกสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวย คือสิ่งที่อยู่ในระดับพลังงานที่สูงเท่านั้น 5. คนที่มีพลังงานชีวิตสูง จะสามารถมีอิทธิพลต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อมรอบตัว 6. พลังงานชีวิตที่ดีสามารถสร้างได้ และสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่มีผลอย่างมากต่อพลังงานชีวิตของคุณ ฉะนั้นจงรายล้อมตัวคุณด้วยบรรยากาศและผู้คนที่มีพลังงานชีวิตสูงเท่านั้น 7. กฎของพลังงานทำงานกับทุกคนและทุกสรรพสิ่งบนโลกอย่างเที่ยงตรงเสมอ นำกฎของพลังงานทั้ง 7 ข้อ ไปสร้างพลังงานชีวิตที่ดีให้กับตัวคุณกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ และกดแชร์ครูอุ๋ยด้วยค่ะ